เอาละครับท่านผู้ชมครับสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้เรามาพูดถึงในส่วนของคอนเทนต์ของเกม Moonlight Sculptor Dark Gamer ครับสำหรับเกมนี้นะครับก็ผ่านระยะเวลานะครับช่วงคัดคนเล่นจริงแล้วนะหลายๆคนนะที่ยังเล่นอยู่นะครับและผมก็ยังเล่นอยู่เพราะว่าผมยังชื่นชอบในตัวเกมอยู่นะครับซึ่งตัวเกมมันมีอะไรให้เราแบบว่าค้นหาแล้วก็เล่นอะไรเยอะแยะมากมายครับและวันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์นะครับในส่วนของการแนะนำนะครับในระบบของการ craft Sculpture นั่นเองครับซึ่ง Sculpture เนี่ยทุกคนจะอยู่ในช่วงระยะเวลาเดียวกันนะครับและหลายๆคนนะครับเพื่อนๆเนี่ยยังเลือกไม่ถูกนะครับว่าจะทำ Sculpture แบบไหนดีในส่วนของ Sculpture Level สามนะครับซึ่งในส่วนตัวของผมแล้วนะครับซึ่งผมไปดูและไปหาข้อมูลมาแบบชัดเจนแล้วนะครับว่า Sculpture ตัวไหนนะครับที่เหมาะกับแต่ละสายดีกว่านะครับอันนี้ก็คือเราทำตัวไหนไม่ผิดแต่ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของเรานะครับว่าเราจะอยากจะเอาไปทำอะไรเพราะว่าถ้าเราทำผิดสายไปแล้วหรือทำผิดชิ้นไปแล้วเนี่ยมันจะเหนื่อยมากๆนะครับเพราะว่าของณปัจจุบันเนี่ยของมันมีราคาแพงมากครับซึ่งถามว่าของอะไรที่ขายดีที่สุดนะครับในช่วงใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับและอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BL Gamer ด้วยครับเพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับซึ่งของอะไรที่ขายดีที่สุดณช่วงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าของทำ Sculpture ครับนั่นก็คือใบนั่นเองครับใบเขียวนะใบเขียวเนี่ยเราจะเห็นนะครับตรงนี้นะอ่าเราก็จะเห็นนะครับนี่ซึ่งใบตรงนี้นะครับคือแพงมากซึ่งผมก็ได้ craft นะครับถ้าเรา craft เนี่ยถ้าเรา craft มันออกมานะครับและมีโอกาสที่ติดเกตหรือว่าติดสามารถขายได้หรือเป็นตาชั่งเนี่ยบอกเลยนะครับราคาแพงมากนะครับซึ่งราคาเนี่ยใบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับที่ผมขายณล่าสุดเราจะเห็นตรงนี้นะครับซึ่งบอกเลยว่าของพวกนี้นะครับมันมีวิธีในการฟาร์มอยู่นะครับก็ผมจะแนะนำว่าจุดไหนที่ฟาร์มแล้วคุ้มค่าที่สุดครับเราจะเห็นว่ามันจะมีการ์ดคอนนะครับที่ผมขายออกล่าสุดก็คือการ์ดคอน หนึ่งพันแปดร้อย นะครับสำหรับใบอ่า หนึ่งพันแปดร้อย ปีกเลยนะแล้วก็ในส่วนของใบเขียวนะครับที่สามารถนำไป craft เป็นใบใหญ่ได้เนี่ยก็บอกเลยครับเราสามารถไปฟาร์มแล้วก็ drop มาและราคาตัวนี้ก็คือราคาดีมากและตรงนี้แหละครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถมีปีกได้เยอะมากขึ้นนั่นเองครับและจะไปฟาร์มตรงไหนเออหลายคนแบบสงสัยบางจุดนะครับที่มันเหมาะที่สุดและก็สามารถหาปีกได้เยอะที่สุดในแต่ละวันนะครับซึ่งผมหาในหนึ่งวันนะครับก็ได้เยอะพอสมควรนะสำหรับปีกนกนะครับผมก็มีบ้างใช้บ้างนะครับก็ถามว่าขายขายอะไรเนี่ยได้เยอะนะครับเราก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะขายเป็นใบเขียวนะครับซึ่งผมขายทุกวันเลยนะครับเออและผมจะเอามาบอกว่าเราจะไปหาที่ไหนนะครับตรงไหนที่มัน drop ดีหรือ ตรงไหนที่คุ้มค่ากับการฟาร์มนั่นเองครับเซตแต่ละเซตที่เราจะทำนะครับมันจะเริ่มตั้งแต่นะครับเริ่มตั้งแต่เซตนี้นะเซตนี้เนี่ยเราเรียกว่าเซตเลเวลสามนะครับเริ่มตั้งแต่นี้มาเลยนะมันจะมีเซตนะครับหนึ่งเซตเนี่ยจะมีอยู่สี่ชิ้นว่าเราเนี่ยจะทำเซตไหนนะครับอ่ะเราเริ่มตั้งแต่เซตข้างบนอันแรกเลยนะครับผมขอเรียกว่าเซตที่หนึ่งนะครับว่าเราอยากจะเอาเซตไหนไปวางนะครับเพราะว่าถ้าเราดูในตัวของ Sculpture ของเรานะครับในตัวของ Display นะเราจะใส่ได้สามเซตนะครับอ่าสามเซตและเซตสุดท้ายเนี่ยจะใช้อยู่ที่ สิบ เอ็ม นะครับเซตสุดท้ายเนี่ยถ้าเราปลดล็อกนะเราจะเลือกอะไรดีในเซตของเลเวลสามนะครับเพื่อให้ประหยัดงบที่สุดแต่ถ้าเราทำทั้งหมดทุกเซตนะครับบอกเลยว่าโคตรเปลืองเลยนะครับโคตรเปลืองเลยเอาล่ะเซตไหนที่ดีที่สุดนะครับถ้าให้ผมพูดถึงทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาทั้งหมดทั้งสี่เซตเมื่อกี้นะครับคือผมต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ดีที่สุดนะมันคือเซตที่หนึ่งที่ผมพูดครับมันคือเซตนี้ครับสามารถนำไปใช้ได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น พี วี พี ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มมอนนะครับถ้าเราดูกันจริงๆนะครับ all damage ทั้งหมดเลยนะ damage def ทั้งหมดนะครับพลังป้องกันทั้งหมดเนี่ยมันป้องกันให้หมดเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับและในส่วนของค่า def บวกมาแบบตรงๆให้กับเราเลยแปดนะครับนี่คือดีมากๆและถ้าแบบว่าอยู่ดีๆใครแบบโอ้โหฟลุกนะครับ craft ออกมาเนี่ยติดนะครับในส่วนของเกตเนี่ยโอ้โหเกินไปนะครับอันนี้ก็คือสำหรับคนที่ดวงดีแล้วกันนะครับผมมันดีกว่าทุกเซตอย่างไรครับเรามาดูนะครับสำหรับเซตนี้ โบนัสเซตนะครับเราก็จะเห็นว่าอันนี้ก็คือ เอช พี Regen นะครับในการเพิ่มเลือดนะบวกมาทั้งสามเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของค่า def บวกมาตั้งหกนะครับโบนัสเซตนะอ่ะเราก็จะเห็นแล้วนะครับตัวต่อมาก็คือ เอ ที เค บวกสาม เอ ซี ซี บวกหกนะครับตัวที่สอง เอ ที เค บวกสามแล้วก็ เอ ซี ซี บวกหกและตัวสุดท้ายเราเห็นไหมครับ เราได้ เอ ที เค มาแบบตรงๆนะครับตั้งเก้าเลยนะครับและในส่วนของ เอ ซี ซี นะครับเราได้มาตั้งสิบแปดนะครับเราก็จะเห็นแล้วว่าเซตไหนดีที่สุดใช่ไหมยังไงนะครับเกมนี้เนี่ยมันหนีไม่พ้นคำว่าแม่นยำหรือ เอ ซี ซี อยู่แล้วครับและมันยังดีไม่พอก็คือมันยังเพิ่มนะครับในส่วนของ เอ ที เค นี่มาให้ด้วยนะครับสำหรับเซตนี้ Sculpture เนี่ยบอกแล้วว่ายังไงยังไงนะครับทุกคนนะถ้าไม่อยากเปลืองนะครับถ้าเราไม่อยากเปลืองจริงๆถ้าเป็นสุลต่านมันทำหลายเซตได้อยู่แล้วนะครับถ้าสุลต่านทำทำหลายๆเซตมาแล้วก็สลับกันใช้ได้เพราะว่าในส่วนของเซตเนี่ยเราสามารถจัดได้สามเซตใช่ไหมสำหรับเจอนะครับแต่ถ้าเราเป็นผู้เล่นแบบไม่ใช่แบบว่ามีเงินเหลือนะสุลต่านนะเราต้องใช้เซตนี้เซตเดียวครับเพราะมันได้คุ้มมากๆครับในส่วนของโบนัส stat นะครับแม่นยำมาเพิ่มตั้งสิบแปดนะครับคือคุ้มมากๆครับทำให้ตัวเราเนี่ยได้ ซี พี มาค่อนข้างเยอะแล้วก็ตัวเราเนี่ยเก่งก้าวกระโดดได้เหมือนกันครับสำหรับ Sculpture เซตนี้นะครับเอาล่ะถามว่าในสี่ตัวเนี่ยเราจะใช้อะไรก่อนเราจะ craft อะไรก่อนนะครับเราต้องเลือกตามสายครับถ้าใครเป็นสาย mage นะครับเราก็ต้องเอา Basic Stat นะครับเป็น เมดดา damage บวกหนึ่งนะครับ ถ้าเราเป็นสายระยะตีไกลหรือนักธนูนะครับ เราก็เอา range damage นะครับ หรือถ้าใครเป็นนักดาบนะครับ นักดาบก็เอาตีใกล้ไปนะครับ นี่ตรงนี้ด้วยนะ craft อะไรก่อนนะครับ ให้เราเลือกดีๆด้วยนะครับ โอเค เราก็จะเห็นแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะเลือกและเราจะใช้ก่อนนะ นั่นเองครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ อย่าลืมไปฟาร์มในส่วนของใบมา craft ด้วยนะครับ การที่เราจะ craft ตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนของใบตรงนี้เนี่ย ถ้าเราซื้อนะราคาแพงมากครับพันสองไปแล้วนะณปัจจุบันนะครับพันสองไปแล้ว แต่ถ้าเรา craft เนี่ยเราจะใช้ใบ ยี่สิบสี่อ่ายี่สิบนะครับยี่สิบใบนะครับหนึ่งครั้งนะครับอ่ะผมลอง craft ให้ดูครับปึ้งเห็นไหมนี่ถ้าติดเกตเนี่ยคือขายได้พันปีกเลยนะครับพันหนึ่งพันสองร้อยปีกเลยนะ นี่คือคุ้มมากๆนะครับ เห็นไหมนี่ craft ไปแล้ว ผมมีอยู่ห้าใบนะครับ ผมขาดอยู่ประมาณสามใบ ผมก็จะสามารถเอาละผมจะทำการไปซื้อให้กับเพื่อนดูเลยครับ ว่าเราจะใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ ในการที่เราจะซื้อใบบอกเลยครับ ราคาแพงโคตรๆเลยครับณปัจจุบันนะ นี่คือเซิร์ฟสองที่ผมเล่นอยู่นะปัจจุบันนะครับ มันก็จะแพงหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือระบบ Guild War เนี่ยมันเข้ามาแล้วความมันมันก็จะเกิดขึ้นนะครับผมผมจะซื้อประมาณ ห้าสิบหก ใบนะครับอ่าลองดูนะปึ๊บปึ๊บ ก็ดึงมาเลยนะครับ มันก็จะแพงหน่อยนะ แต่ปีกเนี่ยบอกเลยนะครับ มันหาได้อยู่แล้วนะครับ ผมเนี่ยหาง่ายอยู่แล้วนะ เพราะว่าผมรู้จุดนะครับว่าฟาร์มที่ไหนและฟาร์มยังไงให้ได้แบบว่าปีกค่อนข้างเยอะและมีประสิทธิภาพนะครับ เดี๋ยวเราค่อยพูดกันเดี๋ยวผมทำ sculpture ให้กับเพื่อนดูก่อนนะครับ ว่าตัวเราเนี่ยจะเพิ่มความเก่งให้กับตัวเราเนี่ยได้อย่างไรนะครับ เพราะว่า เอ ที เค กับ เอ ซี ซี เนี่ยเพื่อนๆรู้กันทุกคนอยู่แล้วนะครับ ว่ามันสุดตึงนะครับ สุดตึงสามใบนะครับ ถ้าสามใบนี่ติดหนึ่งใบนี่ฮาเลยนะครับ เออโอกาสนะครับที่ผมจะติดเกตนะครับ ในส่วนของ ในส่วนของใบนะครับที่จะไป craft sculpture เนี่ย สี่จุดห้า เปอร์ครับ ปึ้งมันต้องมาสักใบแหละ ปึ้งปึ้งครบสามใบพอดีครับ ไม่มานะ จากนั้นนะครับเราก็จะไปเลือก sculpture นะครับ sculpture ที่ผมจะเล่นก่อนนะครับ และก็จะใส่ก่อนเนี่ยในส่วนของเวลสามก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือ range damage นะครับ เออเราจะได้นี้ด้วยนะโอ้ถ้าติดนะ ถ้าติดนะ ถ้าติดเขียวหรือฟ้านะ โอ้โหแบบตึงเลยนะครับ ตึงเลยนะ โอเคเราได้มาแล้วครับ ก็เราก็เลือกเอาเลยนะครับ ว่าเราจะเอาอะไรออกสิ่งที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็ในส่วนของตีใกล้ก็ได้นะครับ เอาตีใกล้ออกก็ได้นะ หรือว่าจะเอาตัวนี้ออกก็ได้นะครับปึ๊กอ่าเอาตัวไหนออกก็ได้อ่ะทีนี้ผมจะลองใส่ให้ดูนะครับอ่ะ ซี พี เห็นไหมครับ มันเพิ่มขึ้นมาแบบเยอะมาก สามร้อยยี่สิบ เลยนะครับ ก็ตึงเอาเรื่องอยู่นะครับ แล้วก็ sculpture ที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยเราจะเอาไปทำอะไรนะครับ ก็สามารถเอาไปย่อยได้นะครับ เราก็จะได้ใบคืนด้วยนะ แต่มันได้น้อยนะครับ เห็นไหมมันได้น้อยนะครับ แต่มันก็สามารถนำไปใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใบที่เราเหลืออยู่นะครับ สิบ ใบอย่างเงี้ย เห็นไหมเราก็มาปั่นได้นะครับ ปั่นได้นะ นี่ตอนนี้นะครับ หกสิบสาม นะ เราก็ปั่นได้นะครับ สิบใบหกสิบสามนะครับ หกร้อยสามสิบเนี่ยปั่นคืนได้นะครับนี่เห็นไหมโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นการทำ sculpture นะครับและทีนี้เราไปพูดถึงว่าผมจะไปฟาร์มในส่วนของใบเนี่ยฟาร์มตรงไหนให้มันคุ้มที่สุดครับณตอนนี้นะครับผมจะผมจะเอาข้อมูลนะครับที่ผมขายได้เนี่ยไปให้กับเพื่อนๆดูนะครับ ที่ผมขายนะครับการ์ดคอนนะผมได้มาสองใบนะครับในที่ฟาร์มตรงนี้แหละและเราจะเห็นว่านะครับการ์ดคอนเนี่ยบอกเลยนะครับตอนนี้ราคามันแพงมากๆนะครับเราก็จะเห็นว่าตอนนี้มันใบหนึ่ง หนึ่งใบนะครับตกอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับบวกหนึ่งเห็นไหม หนึ่งพันแปดร้อย นะครับซึ่งผมก็ขายออกล่าสุดด้วยเหมือนกันนะครับในส่วนของใบการ์ดคอนนะครับเห็นไหมบวกหนึ่งผม drop มาสองการ์ดนะครับผมก็เอาไปตีนะเป็นบวกหนึ่งผมขายได้ หนึ่งพันแปดร้อย เลยนะครับและฟาร์มตรงไหนนะครับถ้าเราเห็นนะครับ map ที่ผมอยู่นะ map ที่ผมอยู่คือ map นี้นะครับอ่า map นี้นะเพื่อนๆนะ map Waterfall นะครับ Waterfall เนี่ยมันจะ drop นะครับในส่วนของการ์ดคอนด้วยเห็นไหมนี่การ์ดคอนนะครับมันราคาแพงนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือมัน drop ใบขายได้ด้วยนะครับเออ drop และก็ drop ดีด้วยนะคือหนึ่งเนี่ยผมได้ประมาณสี่ใบห้าใบนะครับก็ได้หลาย ปีกอยู่นะครับและอย่างอื่นเนี่ยถ้ามัน drop ด้วยนะครับเห็นไหมมีแบบตัว up skill ฟ้าด้วยนะครับเห็นไหมถ้ามัน drop พวกนี้ก็ราคาแพงเหมือนกันณปัจจุบันเนี่ยมันต้องฟาร์ม map แบบนี้ครับถ้าเราจะหาปีกนะครับอันนี้คือมันจะคุ้มกว่านะครับคุ้มกว่าที่เราจะไปปล่อยที่อื่นนะถ้าเราสมมุติว่าเราไปปล่อยที่นอก map นะครับอ่ะนอก map นะถ้าสมมุติว่าไปปล่อยที่นอก map ใช่ไหมอ่ะนอก map แบบนี้ครับเราก็จะเห็นของเลยนะครับอืมมัน drop แบบแล้วก็ในส่วนของการ์ดสิ่งสำคัญที่สุดนะครับถ้าเราจะฟาร์ม map ไหนเนี่ยเราต้องเลือกในส่วนของการ์ดครับการ์ดไหนราคาแพงเราควรที่จะไปฟาร์มนะ map นั้นเราก็สามารถเช็คได้ครับอ่าสำหรับตีใกล้นะครับเห็นไหมสี่ร้อยห้าสิบแปดนะครับถ้าเราคิดว่ามันจะ drop นะครับเราก็ค่อยไปฟาร์มนะในจุดนี้นะครับมันก็มีใบด้วยเหมือนกันนะเออก็เลือกดีๆนะครับบางคนแบบว่าอยากได้อาวุธฟ้านะครับถ้าเราเช็คอาวุธฟ้าเนี่ยมันราคาแพงไหมเนี่ยมันสามร้อยเก้าสิบเอ็ดเองนะครับก็จะคุ้มหรือเปล่าถ้ามัน drop อย่างนี้นะครับผมก็เลือกเอานะแต่วิธีฟาร์มเนี่ยวิธีฟาร์มให้ดีที่สุดก็คือฟาร์มอย่างนี้นะครับหรือเราจะไปปล่อยตรงอ่าบอส elite นะครับเกิดอย่างนี้นะก็ได้นะครับเผื่อลุ้นการ์ดตรงนี้นะการ์ดตรงนี้แม่งโคตรแพงเลยนะครับซึ่งเป็นการ์ดที่ดีมากนะครับนี่เห็นไหมไม่มีในตลาดเลยนะครับการ์ดเทพนะกันฝากไว้แค่นี้ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม